สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวกระเป๋าสตางค์ Sanrio ใบใหม่ของเบสนั่นเองค่ะคือใบนี้เนี่ยเพิ่งซื้อมาเลยนะเนื่องจากว่าใบเก่าเนี่ยเก่าเยินมากๆเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆกระเป๋าสตางค์เอยกล่องดินสอเอยในช่วงที่เบสยังไม่สะสมสมิเกิลแล้วสมัยที่เบสสะสม Sanrio เนี่ย เป็นอะไรที่เบสเปลี่ยนแบบนานๆทีมากๆเลยนะคะแทบจะ เออใบหนึ่งเนี่ยใช้ สองสาม ปีเลยก็ได้แต่ว่าพอพักหลังๆเนี่ยตัวกล่องดินสอเริ่มสะสมสมิเกอร์ปุ๊บเราก็เปลี่ยนบ่อยแต่พอมาถึงกระเป๋าสตางค์เนี่ยยังเป็น Sanrio อยู่ก็ ใช้ใบหนึ่งนานมากๆนะคะไม่รู้ทำไมซึ่งกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แพงนะอย่างใบเก่าใบละเจ็ดร้อยห้าสิบซึ่งถูกกว่าสมิเกิลอีกแล้วก็ใบนี้เนี่ยอ่าเก้าร้อย เก้าร้อยเท่าไหร่เก้าร้อยห้าสิบก็แพงขึ้นมาหน่อยแต่ว่ามันก็ยังไม่แพงเท่ากับสมิเกิลแต่เบสก็ ทำไมถึงไม่ยอมเปลี่ยนก็ไม่รู้นะคะบางทีไปซื้อกระดาษเป็น สามสี่ พันได้แต่ว่าซื้อกระเป๋าสตางค์ใช้ไม่ได้เออไม่เข้าใจอะทีนี้เวิร์นเวอร์มาเยอะเรามาดูกันดีกว่านะคะรุ่นที่เบสซื้อเป็นรุ่นนี้อ่ะ อ่า Sanrio Characters นะคะคือมันก็เป็นคอลเลกชันที่ออกมาสักพักนึงแล้วแหละก็คือจะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นนะคะใบสั้น ก็คือสวยงามนะลายเขาสวยงามมากๆนะคะก็คือจะเป็นสีออกชมพูชมพูหน่อยนะ แล้วก็ลักษณะของเขานะคะคือจะบอกว่าอะไรดีขนาดเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่เกินไปนะก็จะประมาณนี้เห็นปะประมาณฝ่ามือเบสมือเบสก็เล็กนะประมาณนี้เองนะคะก็มีความหนาแบบนี้ในนี้จะประกอบไปด้วยช่องใส่เหรียญช่องใส่เหรียญแล้วก็จะประกอบไปด้วยช่องใส่แบงค์ใส่บัตรนะคะก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีสัญลักษณ์เงินเงินเขียนว่า Sanrio Characters อยู่นะคะเปิดออกมาชึบเห็นไหมมันก็จะมีเจ้าชินนามอนมีเจ้าแบทแบทมารุมีเจ้าเคโรนะคะที่อยู่ตรงนี้ด้านหลังมีอีกหลายตัวเลยอะ เปิดมาเบสขออนุญาตปิดบัตรประชาชนนะคะเพราะเดี๋ยวเห็นเลขบัตรเนาะตัวบัตรประชาชนนะคะปิดปิดสนิทไหมเนี่ย <laughs> ตัวบัตรประชาชนนะคะก็ก็คือ จะช่องนี้ใส่บัตรประชาชนใส่บัตรนักศึกษา แล้วก็จะมีพวกแบบบัตรสมาชิกต่างๆนะคะทางช่องนี้จะเป็นบัตรสำคัญนิดนึงแล้วก็ทางด้านบนก็จะมีทั้งหมดสามอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ช่องนะคะข้างบนมีสี่ช่องตรงนี้มีสองช่องนะ ก็ข้างบนก็จะมีพวก debit card เอ ที เอ็ม นะคะของกรุงไทยแล้วก็จะมี The One Card มีบัตรสมาชิกเกรฟ ก็คือใส่จะบอกว่าอะไรโอ้ยปิดไม่พ้นสักทีใส่บัตรได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะคือหนึ่งช่องเนี่ยเราสามารถยัดเพิ่มไปได้อีกเนาะแล้วก็ทางด้านนี้เป็นช่องใส่ช่องใส่แบงค์จะมีสองช่องด้วยกันนะเห็นไหมจะมีแยกแยกได้นะคะซึ่งเบสไม่ได้พกเงินสดเลยเพราะว่าปกติแล้วเบสจะไปจ่ายเอ่อไปจ่ายเงินที่ช็อป Sanrio อย่างเดียวเลยก็จะฝากเงินไว้ในธนาคารในบัตรเดบิตนะคะแล้วเวลาจะใช้ทีก็จะรูดจากเดบิตเอาจะไม่ได้ว่าแบบถอนเงินสดมาเพราะว่าพอถอนเงินสดปุ๊บเนี่ย เราจะใช้จนหมดเลยที่ไม่ใช่ Sanrio อ่ะเออก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ยุ่งกับเขาดีกว่าเว้นแต่จำเป็นจริงๆก็จะถอนทีละร้อยสองร้อยอันนี้จริงๆนะคะแล้วก็จะมีพวกบัตรบัตรลดบัตรสะสมแต้มซึ่งตอนนี้เนี่ยบัตรสะสมแต้มเซ็นทรัลคือมีเต็มกระเป๋ามากแต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะคือใครอยู่ใกล้ๆอยากได้บัตรลดบอกเบสนะคะเบสเอาไปให้คือจะบอกว่ามัน เราอยู่ในช่วงเก็บตังค์อะแต่บัตรแต่บัตรลดเราเต็มไปหมดเลยพวกสแตมป์พวกคูปองลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้ใช้นะคะตรงนี้เสียดายมากทีนี้เรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะคะก็คือตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีอ่า มายเมโลดี้ มี Little Twin มี Hello Kitty นะคะ อ่ามีเท่านี้แหละประมาณนี้สีสวยตรงนี้จะเป็นช่องใส่เหรียญนะคะเหรียญเบนก็มีอยู่เท่านี้มีเศษตังค์เท่านั้นนะจะบอกว่าเงินในกระเป๋าเบนมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดบาท เงินเงินในกระเป๋าเบนมีแค่แปดบาทนะคะก็จะเป็นช่องใส่เหรียญตรงนี้ก็สำหรับราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทเบลว่าค่อนข้างจะคุ้มนะคะเพราะว่ามันเซลล์มาจาก หนึ่งพันหกร้อย บาทก็คือราคาเต็มคือ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยแล้ววัสดุของเขาเนี่ยเป็นวัสดุที่ค่อนข้างจะหนาไม่รู้เป็นหนังเป็นหนังแท้หรือหนังเทียมอะ ค่อนข้างจะดีเลยอะคือมันจะเลอะยากกว่ากระเป๋าสตางค์ใบเก่าไปเยอะเลยนะคะก็ใครสนใจเขาลดราคาตลอดแหละเป็นราคาเซเว่นแต่ว่าเขาจะหยุดขายไปนะคะตรงนี้เนาะ ก็ไปดูได้ที่ช็อป Sanrio ในราคาเซลล์เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเบสจะมารีวิวอะไรนะคะไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย